ครับผม มื้อนี้สิพามาเฮ็ดโหยยซี่โครงหมูครับ เป็นจั่งใดติดตามเบิ่งเด้อครับ เครื่องก็สิมีข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดครับ แล้วก็โหระพา ก็สิมีพริกแกงครับ สำเร็จรูป แล้วก็กระเทียมดอง ขาดบ่ได้คือเครื่องพะโล้ครับ ครับ สิเฮ็ดแบบเดียวกันเลยคือจั่งโหยยไก่เลยครับ ครับ เราสิมาหั่นเนื้อก่อนอันดับแรก หั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะครับ ตามลายมัน อันนี้เราก็สิมาหั่นเครื่องมันครับทีนี้ หั่นตะไคร้ แล้วก็ใบมะกรูด หลังจากนั้นเราก็สิมาตำให้มันเข้ากันครับ แล้วเราก็สิใส่พริกแกงครับ ผสมนำ ตำให้มันเข้ากัน ก็สิประมาณนี้ครับ จากนั้นครับเราสิเอาเครื่องลงใส่หมู เพื่อที่สิคนเข้ากัน ครับ ใส่กระเทียมดองเลยครับ หลังจากนั้นก็เครื่องพะโล้ครับ ครับ นี่สิเป็นผงพะโล้ครับ เทลงไปเลยครับ ตามด้วยผงชูรสเลยครับ แล้วก็น้ำปลาครับ ใส่ลงไปเลย จากนั้นเราก็สิคนคนเลยครับ ให้มันเข้ากัน
เอาบาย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 
ตั้งไฟเลยครับบัดนี้
บายบายลูกบายบายไม่อยากเว้ากับบายบาย
ปิดฝาหม้อ ครับ รอประมาณจักสิบนาทีครับ เราสิมาเบิ่ง ครับ โคกหัวมันจักหน่อยหนึ่ง เพื่ออายความร้อนมันสิบ่ได้ออกครับ กำลังได้ที่ครับ ครับ น่าสิได้การแล้วล่ะครับ เราก็สิมาใส่โหระพาลงไปขั้นตอนสุดท้าย ใส่ลงไปเลยครับ โปะหน้าไว้เพื่อความหอม ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ หน้าตาก็สิประมาณนี้ครับ โหยยซี่โครงหมู ครับ สีสันน่ารับประทานบ่ครับ ครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่